สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการประดิษฐ์ท่าทางจากการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันเลยค่ะว่าใครส่งการบ้าน Teacher บ้าง มาดูสิคะว่ามีตัวเองหรือเปล่า ถ้ามีนะคะตบมือให้ตัวเองดังๆได้เลยค่ะ
One zero zero one zero one one zero.
เด็กๆทุกคนเก่งกันมากเลยนะคะ ต่อไปเรามาทบทวนเรื่องการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะที่เราเรียนกันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกันก่อนดีกว่าค่ะเด็กๆ
เรื่องการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ เด็กๆทราบกันไหมคะว่าการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเนี่ยมีลักษณะอย่างไร อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ มีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ เช่น การเดิน วิ่ง นอน กระโดด สิ่งเหล่านี้เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายทั้งสิ้นนะคะเด็กๆ ถ้าเรารู้จักการเคลื่อนไหวร่างกายให้สัมพันธ์กัน โดยใช้จังหวะเข้ามาประกอบ จะทำให้เกิดความสวยงาม เป็นระเบียบและพร้อมเพรียงกัน จังหวะที่ใช้ในการประกอบการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ เดี๋ยว teacher จะมายกตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างเช่น จังหวะเพลงม้าจะใช้เป็นจังหวะแต๊กแต๊กแต๊กตาจะแลกแต๊กนะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ จังหวะเพลงกาวนะคะ จะใช้เป็นจังหวะตุ้ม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 หรือตุ้ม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 เป็นต้นนะคะ ต่อไปเป็นจังหวะที่สามค่ะ จังหวะเพลงเซิ้งจะเป็นปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะนะคะ ประมาณนี้ค่ะเด็กๆ มาลองทำท่าประกอบจังหวะกับทำนองเพลงกันดีกว่าค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวมาเริ่มเลยนะคะทำไปพร้อมกับ teacher เลยนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Teacher สมรศรีเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการประดิษฐ์ท่าจากการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบค่ะ จะเป็นยังไงนั้นมาชมกันเลยค่ะ เรื่องการประดิษฐ์ท่าจากการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบ เด็กๆทราบกันไหมคะว่ามีความหมายว่าอย่างไร มาชมกันเลยค่ะ การประดิษฐ์ท่าทางต่างๆนะคะ เป็นการฝึกความคิดจินตนาการในการสร้างสรรค์ท่าทางต่างๆ เมื่อนำท่าทางที่ประดิษฐ์ขึ้นมา เคลื่อนไหวประกอบบทเพลงให้เข้ากับจังหวะ ก็จะทำให้ท่าทางนั้นน่าสนใจ และมีความสวยงามมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาชมตัวอย่างได้ดังนี้ค่ะ มาชมกันเลยค่ะเด็กๆ ท่ากบนะคะให้ทุกคนนั่งยองๆค่ะ ยกก้นขึ้น แล้วนำมือทั้งสองข้างไปวางที่พื้นดังภาพนะคะ กบเนี่ยนะคะจะเป็นการกระโดดนะ ท่าต่อไปเป็นท่ากระต่ายนะคะ ให้ทุกคนนำมือทั้งสองข้างขึ้นมาแล้วชูนิ้วชี้กับนิ้วกลางค่ะ นิ้วชิดกันนำไปไว้ที่ศีรษะนะคะ ข้างบนแล้วย่อตัวลงให้เหมือนกระต่ายเลยค่ะ ท่าที่สามนะคะ ท่าม้า ม้าเนี่ยเราก็จะวิ่งเนาะ ให้ทุกคนกำมือทั้งสองข้าง แล้วกดข้อมือลง มือข้างใดข้างหนึ่งสูงกับข้างใดข้างหนึ่งอยู่ระดับหน้าอกนะคะ แล้วย่อลงกระดกเท้าหลังขึ้นดังภาพค่ะ ต่อไปเป็นท่าเสือนะคะ เด็กๆก้าวขาไปข้างหน้าค่ะ แล้วทำมือให้เหมือนกรงเล็บเขี้ยวเสือนะคะ ดังภาพเลยนะคะ เด็กๆทำตามให้เหมือน teacher นะคะ ท่าเสือค่ะ ต่อไปท่าสุนัขนะคะ ให้ทุกคนนั่งลงกับพื้นค่ะ ให้เข่าทั้งสองข้างอยู่ที่พื้นนะคะ แล้วก็นำมือทั้งสองข้าง แขนตึงอยู่ด้านหน้าเลย ทำให้เหมือนท่าสุนัขเลยนะคะเด็กๆ ท่าต่อไปท่างูเลื้อยค่ะ เป็นการเลื้อยของงูนะคะ ให้นำมือข้างใดข้างหนึ่งทำมือหุ้มหุ้ม อยู่ระดับหน้านะคะ ให้เหมือนหัวงู และอีกข้างหนึ่ง อยู่ใต้ศอกค่ะ ให้เหมือนหางงูนะคะ ต่อไปท่าปลาค่ะ เป็นการว่ายน้ำของปลานะคะ มือข้างใดก็ได้นะคะ ข้างใดข้างหนึ่งอยู่ข้างหน้าเป็นหัวของปลา และมืออีกข้างหนึ่งส่งไปข้างหลังแขนตึงให้เป็นหางปลาเลยค่ะ ท่าต่อไปค่ะ ท่านกนะคะ ให้ทุกคนกางแขนออก แล้วงอแขนเล็กน้อยนะคะ เด็กๆจะเอามือข้างไหนขึ้นข้างบนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราถนัดเลย เสร็จแล้วหักปลายนิ้วลงพร้อมกับดันปลายมือ ต่อไปนะคะ teacher จะพาเด็กๆมาฝึกปฏิบัติท่าเพลงนกน้อยเอยค่ะ teacher ขอให้เด็กๆทุกคนลุกขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มทำท่าตาม teacher ตั้งแต่ต้นจนจบได้เลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าคอยคอยเคลื่อนคล้อยมา พวกเรานี่เฝ้าคอยหา มาเถิดมาขอให้ข้าชม นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยตามสายลม ปีกหางกางสวยสมบินเล่นลมระเริงใจ นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยบนฟ้าไกล โผพินดูสดใส ร่าเริงใจเมื่อได้ชม นกเอ๋ยนกน้อยน้อยเจ้าบินลอยตามลมไป ค่ำแล้วเจ้าจะไปไหนแสนอาลัยนกน้อยเอ๋ย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ เด็กๆ ขยันฝึกซ้อมให้คล่องนะคะ ถ้าเด็กๆ พยายามฝึกซ้อมบ่อยๆ teacher เชื่อว่าเด็กๆ ต้องทำได้แน่นอนเลยค่ะ สู้ๆ นะคะเด็กๆ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอตนเอง ทำท่าทางประกอบเพลงนกน้อยเอ๋ยมาคนละหนึ่งคลิป พร้อมบอกชื่อนามสกุลชั้นให้เรียบร้อย โดยมีคะแนน สิบ คะแนนนะคะ teacher ขอย้ำว่าเด็กๆทุกคนต้องส่ง teacher นะคะ สำหรับวันนี้ teacher นัทขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ